สิเพราะจะเป็นเทศเทศนี้ทำไมเพราะมันหมุนเกี่ยวเข้าด้วยความเคารพเลยเพราะมันเห็นอย่างนั้นน่ะ ยิ่งเห็นยิ่งเคารพยิ่งเห็นยิ่งเคารพ นั่นแหละ สละตายสละตายในถ้ำในภูเนี่ย อำนาจศีลที่บริสุทธิ์อำนาจสมาธิที่บริสุทธิ์อำนาจปัญญาที่บริสุทธิ์เหมือนคุ้มครองเราเลยเหมือนกับ สายพระเนตรของผู้เป็นบิดาพระพุทธเจ้าจ้องอยู่รู้สู้พ่อเป็นกำลังใจให้นะมันขึ้นสู้อย่างนี้นะ
อืม
เหมือนกับ
สาธุครับ
เดินไปไหนมาไหน หลับหูหลับตาหรือลืมตามันก็จะเหมือนพระพุทธเจ้า ทอดพระเนตรมองดูเราตลอด ถ้าเราจะนี่ ผมมาอ้าวเดินไปปั๊บนี่มีหญ้าปั๊บนี่หญ้าปั๊บนี่จะเออจะถ่ายหนักถ่ายเบาปั๊บ พอหญ้าปั๊บหยุดปั๊บแล้วเหมือนกับเสียงเตือนจากพ่อแล้วระวังนะ นั่นน่ะเจ๊คิดว่าเจ็ดสิบห้านะลูกนะ ห้าม ไอ้ถ่ายหนักถ่ายเบา ราดของเขียว มันจะรู้ปั๊บเลย ถ้าไม่มีก็เอาใบไม้แห้งมาลอง ถ้าล้นก็สมควร มันก็จะรู้ปั๊บรู้ปั๊บมันก็จะมาท่านเตือนตลอดเตือนตลอดแล้วจะให้หลวงปู่ผิดได้ยังไงลูกเอา ลุงไม่ใช่พระผีบ้านะลูกนะ
อ๋อ
<laughs> จะเออพ่อเตือนอยู่เนี่ย หลวงปู่ก็เลยเห็นพระจับเงินจับทองขุดดินดาหญ้าเล่นบ้องไฟเทศเลเทศเสียง เครื่องรางของขลังขายเป็นพุทธพาณิชย์กล้าได้ยังไงลูก เพราะจิตเขายังไม่ถึงจุดนั้นความเคารพไม่เกิด เขาก็ว่าเขาเก่งเขาหาอยู่หากินเฉยๆเขาก็ไม่ได้เชื่อว่าบุญบาปเป็นของจริงหรืออะไร เขาเชื่อบ้างไม่เชื่อบ้างลูกพอเข้าใจไหม
ครับ
เป็นเชื่อบ้างไม่เชื่อบ้างแค่นั้นเอง เขาก็ทำไป แต่ละกูก็แล้วไปละกูก็อยู่หาอยู่หากินทั้งกูอย่างเงี้ย นี่แหละพระเราบาสิกาเราจะมีแค่นี้เอง หลัก คำสอนพระพุทธเจ้ามันก็เลยค่อยเสื่อมไปลูกพอเข้าใจไหม
ครับ
ถ้าพระเป็นเหมือนหลวงปู่นี่ทุกรูปเลยนี่ปั๊บนี่ รับรองได้ลูกเนี่ยหลักธรรมหลักวินัยนี่เป๊ะเป๊ะเลยนะไม่มีคำว่าเสื่อมไปไหนพอไปเจอกันปั๊บอ่ะตัวนี้ของท่านเนี่ยขาดไปนะครับครับครับเดี๋ยวผมดึงขึ้นมา เพราะสัญญาจำได้ไหมลูกของมนุษย์เรานี่เป็นพระเป็นอะไรก็ตามก็ย่อมที่จะหลงลืม เพราะว่าพระวินัยมันมีหลายข้อใช่ไหมล่ะหลวงปู่จึงถือนวโกวาทไปด้วย
ครับ
บางลืมก็บอกอ้าวถ้าผมลืมก็เตือนผมหน่อยนะนี่คือความรู้สึกไง แต่ไม่ก็ไปเห็นครูเห็นบาเห็นอะไรที่มันอันนี้หน่อยเอ๊ะทำไมไม่มีความเคารพเลยคือความรู้สึกเรานะ
ครับหลวงปู่
ทำไมจึงไม่เคารพ เขาเลยว่าหลวงพ่อน้อยยึดมั่นถือมั่นปล่อยวางไม่เป็นมันก็ทุกข์กันสิ อ้าวและคณะสงฆ์ที่ทำสังฆนาท่านปล่อยวางไหมล่ะ ใช่ไหมล่ะ ท่านปล่อยวางได้แต่ท่านไม่ได้ปล่อยทิ้ง ท่านก็ยึดหลักคำสอนของพระพุทธเจ้าออกมาแล้วเนี่ยท่านก็เอามาเนี่ยลูกนี่เอามารวมกันทำสังคายนาต่อต่อต่อกันมาจนถึงปัจจุบัน มีแต่พระอรหันต์นะลูก อย่างนั้นผู้ที่ทำลายศาสนามีแต่พวก ผิดพระวินัยนะลูกนะ
ครับ
ต้องคิดอย่างนี้ ถ้าเราไม่รักษาก็จะรักษาเอาพระต้องเป็นแบบเป็นแผนและเป็นหน้าที่ด้วย งานเดียวแค่นี้ทำไม่ได้เหรอลูก ใช่ไหมล่ะไม่ได้ไปไม่ไม่ใช่ว่ามีกิจการเหมือนลูกใช่ไหมล่ะ
ครับ
ไม่ต้องไปคิดเรื่องค่าโน่นค่านี่ไม่ต้องไปมีลูกน้องมีอะไร ก็อยู่เป็นปกติบิณฑบาตอยู่นี่ปกติอยู่นี่มันมันอะไรลูกแค่รักษาศีลแค่นี้ไม่ได้เลยลูกเนี่ย เคารพพระพุทธเจ้าแค่นี้ไม่ได้เลยลูกแล้วจะไปแล้วจะบวชมาทำไม นี่แหละ ข้อนี้แหละลูกที่มันมันมัน ทำให้หลวงปู่ไม่ลงหมู่ลงพวกตัวเดียวนี่แหละ ก็แล้วบวชมาทำไมล่ะถ้าคุณไม่เชื่อ นี่ เขาก็บอกว่าก็บวชมาก็ เชื่อบ้างไม่เชื่อบ้างนะก็ทำไปแค่นั้นแหละ นี่คือความเชื่อตรงนั้นแต่ของเรามันแน่นปึ๊กลงตรงนั้นมันเป็นอาจารย์ศรัทธาแล้วลูกมันถอนไม่ขึ้นหรอก
เอ๊ะหลวงปู่ครับแล้วอ่าที่ อย่างอ่า ผมเห็นพระเณรที่บวชสายธรรมยุตอะอ่าสวดปาฏิโมกข์นี่จำเป็นต้องสวดได้ทุกคนไหมฮะหลวงปู่
ไม่ลูก
อ๋อเห็นบางวัดเขาท่องกัน
เขาเป็นบุญเพราะครูบาอาจารย์นั้นจะพูดเสมอว่า สวดปาฏิโมกข์ให้ได้นะลูกพ่อแม่ตกนรก ก็จะสามารถโปรดพ่อโปรดแม่ขึ้นจากนรกได้ด้วยอำนาจพระปาฏิโมกข์
อืม
แต่ปาฏิโมกข์แท้ที่จริงแล้ว ทุกคนต้องสวด สวดแบบไหนสวดคือการรักษาเหมือนหลวงปู่รักษาอยู่นี่หลวงปู่ก็สวดปาฏิโมกข์ตลอดนะลูก เดี๋ยวนี้หลวงปู่หลวงปู่ปรารภธรรมให้ลูกฟังอยู่หลวงปู่ก็อยู่ในปาฏิโมกข์นะลูก
ครับผม
คือความ สังวรระวัง อยู่ในปาฏิโมกข์อยู่ในหลักศีลของพระพุทธเจ้าที่บัญญัติไว้แล้ว นี่คือการสวดปาฏิโมกข์แท้
ครับผม
แต่ถ้าสวดปาฏิโมกข์เป็นการท่องบนสาธยายตัวเองยังทำชั่วอยู่นั้นไม่ใช่การสวดปาฏิโมกข์
อืม
ลูกพอเข้าใจไหมแยกได้ง่ายๆนะลูกนะ
ครับครับครับ
ก็เห็นไหมคนสวดปาฏิโมกข์ต้องปาราชิกคนปาฏิโมกข์ไอ้สวดปาฏิโมกข์ต้องสังฆาทิเศษ สวดปาฏิโมกข์ ข้าพเจ้าจะสวดปาฏิโมกข์ต้องมีเงินให้ข้าพเจ้าจ้างข้าพเจ้า สักห้าพันข้าพเจ้าจึงสวดปาฏิโมกข์ให้
ครับ
ก็เหมือนที่ลูกเขาเขียนมาวันนั้นแบบเดียวกันนี่ไหม นี่ สวดปาฏิโมกข์เพื่ออะไรลูกมันไม่ใช่หลักคำสอนหลักคำสอนแท้คือทุกคนต้องสวดปาฏิโมกข์คือรักษา ศีลที่เป็นพระปาฏิโมกข์ ศีลในพระปาฏิโมกข์ คือศีลสองร้อยยี่สิบเจ็ดข้อแล้วก็เอาตามนั้นทุกคนต่างคนต่างสวดคือรักษา ก็คือจบตรงนั้นลูก แต่สวดไปหาเงินหาทองจะทำดีกว่า นั่นแหละมันไม่มีประโยชน์ลูก
ครับ
แต่เขาบอกกันว่าเออ พ่อแม่ไปนรกใครสวดปาฏิโมกข์ได้ ก็จะดึงพ่อแม่ออกจากนรกได้พวกเธอเคารพในสิกขาบทไหนล่ะ ในปาฏิโมกข์ไหมนี่แหละลูกนะสวดทำไม ถ้าเกิดว่าแม่ พ่อเขาไม่สนใจในพุทธศาสนาล่ะ แม้แต่พระโมคคัลลาทรงฤทธิ์ก็ยังไม่สามารถช่วยแม่ได้นะแล้วก็ไปโน่น จนห่อเอานรก พร้อมกับแม่ตัวเอง เอามาวางไว้ตรงพระพักตร์พระพุทธเจ้าให้พระพุทธเจ้าได้พิจารณาว่าช่วยช่วยแม่หม่อมฉันด้วยพระเจ้าค่ะแม่หม่อมฉันตกนรกเห็นไหมโมคคัลลา พระเจ้าโอ้ไม่ได้ไม่ได้โมคคัลลาเอาไปคืนเอาไปคืนกรรมไพ่กรรมมันนั่น มันจะลงมาตรงนั้นปั๊บเลยนะลูก นั่นแหละแต่ว่าดีว่าดีไหมที่สวดดี แต่ว่าส่วนมากมันเป็นนกแก้วนกขุนทอง คำว่าสวดปฏิโมกข์ตัวนี้หมายถึงปฏิบัติตามหลักคำสอนเลย
ครับ
ในพระปฏิโมกข์ มีสองร้อยยี่สิบเอ็ดข้อส่วนมากจะเป็นพันข้อนะรวมในบุพสิกขาสิ่งนี้ไม่สมควรสิ่งนี้สมควรน่ะ
อืม ครับครับ
คือว่าเอาสิ่งนี้คำว่าไม่สมควรเป็นในผิดทั้งนั้น คำว่าไม่สมควรเป็นในผิดทั้งนั้นได้เนี่ยถ้าเกิดว่าขับรถนี่สมควรไหมไม่สมควรคณะสงฆ์จะปรับอาบัติก็ได้ อยู่ที่คณะสงฆ์กันนี่ไม่สมควรนะที่พวกเธอจะไปขับรถเล่นนี่มันไม่ใช่วิสัยของพระโคตมนะขอปรับอาบัติพวกเธอนะ นี่ก็คือได้ตรงนั้นลูกนี่คำไม่สมควรเป็นอภิทั้งนั้นแล้วแต่ที่คณะสงฆ์จะปรับอาบัตินะ
อืมครับ
มันจะเป็นอย่างนั้นนะลูกว่าไม่มีไม่มีอาบัติไม่มีนั่นเขาจะว่าใช่ไม่มีในนั้นแต่พระเจ้าแยกมาแล้ว นั่นสิ่งนี้ไม่สมควรแล้วแต่คณะสงฆ์จะปรับอาบัติเจ้านี้ เราก็ต้องพิจารณาแต่ตอนให้มันชัดดูคือเราเคารพพระพุทธเจ้าแล้วน่าจะจบแล้วนั่น ไม่ทำมาหากินเอ้ยไม่ไม่ได้บวชมาเพื่อปฏิบัติให้มันถูกต้องตามธรรมตามวินัยเพียงบวชมาหาอยู่หากินทำมาหากินเฉยๆมันก็จะทำให้ศาสนาเราเสื่อมไปดังที่เห็นนี่แหละ เออโอ้เดี๋ยวนี้เขากำลังเห่ออะไรเห่อจตุคามก็ทำจตุคามบอก
ครับใช่ฮะ
เออเดี๋ยวนี้เขาเห่ออะไรเห่อไอ้ไข่ก็เอาไข่ออกอีกละ
<laughs>
อ้าวช่วงนี้ช่วงหนึ่งกำลังจะเห่ออะไรล่ะกำลังจะเห่อไอ้อะไรไอ้ไอ้
มัน ท้าวเวส ท้าวเวส
ไม่ใช่ไอ้อะไรล่ะไอ้กวักเงินเพิ่นน่ะ
อืม
ไอ้ไอ้ไอ้หมูหมูเด้งหมูเด้งหมูเด้งกำลังจะสร้างหมูเด้งกวักเงินกวักทองมาพอดีโอ้ไป ซัดกันหนักก็เลยถอยไป <laughs> นั่นแหละลูกคนคนเป็นอย่างนั้นแหละช่วงหนึ่งมาก็สร้างซูชก เป็นน้องเนี่ย ซูชกกำลังดังเอามาช่วงหนึ่งก็สร้างเวสสุวรรณ เต็มละ นี่คนกรุงเทพมากลุ่มหนึ่งมามานี่ มาเห็นเนี่ยเอ้าเพราะผมนึกว่าไม่ไม่ไม่ใช่วัดอ้าว มันมันก็ไม่ใช่วัดจริงๆเพราะนี่เป็นที่พักสงฆ์ ก็ว่าผมว่าที่จริงวัดวารามหรือที่ที่พักสงฆ์จะต้องมีเวสสุวรรณอยู่ที่ตรงทางเข้าประตูก็ อ้าวมันเป็นยังไงเราจึงทำอย่างนั้นอ่ะโอ้ก็เวสสุวรรณนี่เป็นเทวดาชั้นจาตุมหลวงปู่ที่เขากำลังเห่อกันนั่นน่ะ เขาให้แขวนคอก็มีเอาไปกราบไหว้บูชา อ่าผู้นั้นจะมีโชคลาภมี อะไรก็ว่ากันไปใช่ไหม